I was never the kind to be taking my time any place that's worth a damn.
สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็พบกับรายการ BNSgamerTV อยู่กับผมนาย Ultimate S นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Talesrunner เซิร์ฟเถื่อนนะครับ เป็นเซิร์ฟนี้มีชื่อว่าเซิร์ฟ TRPlus นะครับ Talesrunner Plus นั่นเองนะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้หน่อยนะครับ เซิร์ฟนี้ครับจะแจก ที อาร์ หนึ่งล้านอีแล้วก็ cash cash ไม่มีวันหมดนะครับ cash ล้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวผมนะครับผม อันนี้ก็ตีลินแดงครบหมดแล้วครับ เพิ่งเล่นได้แค่ไม่กี่วันเองครับ ก็ตีของลาบของกายครบหมดเลยครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็ข้อดีของเซิร์ฟนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเซิร์ฟนี้นะครับ ไม่ lag เลยนะครับ คือขอพูดตามตรงเลยไม่ lag เลยครับ เซิร์ฟนี้ดีมากครับ run เร็วมากครับผมโคตรเร็วนะครับ ขอบอกเลยโคตรเร็วเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่โคตรเร็วนะ อีอีโทษโทษ โคตรเร็วนะครับผม ก็ อ่า ขอพูดไอ้นี่หน่อย มังกรกระดูก ขอขอบคุณคุณพลด้วยนะครับ ที่ว่าลุ้นมังกร แล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ ได้มังกรกระดูกมานี่ครับ คุณพลเด็กกำนะครับ ทุย นี่ครับ โอ้โห คุณพลนะพังชุดนะครับ ที่จริงเขาใช้อลินแดง ผมรู้นะโถอย่ามา อย่ามา อันนี้ชื่อผม S Ultimate นะครับ Ultimate S ไม่มีคนตั้งมาแล้วอะโอ้โห มันอ่านว่า Ultimate นะ Ultimate นะ ทุย เออ นั่นแหละ มันอ่านงั้นแหละครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้ไม่ lag เลย อ่า ผมพูดไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูสวนสาธารณะนะครับ เงียบ <laughs> เออ โทษ โทษ โทษครับ อ๋อ ทำไมค้างอ่ะ อ่า ทำไมค้าง อ่า มาแล้วครับ มาแล้ว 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 อ่า ก็สวนสาธารณะครับ ระบบก็จะเหมือนกับเทลเถื่อนที่ผมเคยรีวิวมานะครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนเดิมครับ อืม แล้วก็รู้สึกว่า ที อาร์ พัท นี่ก็จะมีของขายด้วยนะครับ มีระบบเติมเงินด้วยนะครับ น่า น่าจะนะ เพราะว่าผมเห็นคนใส่ปีกนกฟีนิกซ์ที่มาจากไอ้เนี่ย เพราะว่าในนี้มันไม่มีปีกนกฟีนิกซ์ไง มังกรนี่ก็ลุ้นพันตัวนะครับผม อ่าครับ ระบบระบบเหมือนทุกอย่างครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ แต่ก็คือให้ ที อาร์ ล้านหนึ่ง ให้ ที อาร์ ล้านหนึ่งแล้วก็ เอ พี ใช้ไม่มีวันหมดนะครับ อ่ะจะลืม เพิ่งเห็นกิวคนพลนะเนี่ย เพิ่งมาเปิดกิวดูครับ อ่า ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ก็ระบบก็เหมือนเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรจริงๆ เอาใครทักมา ดี ต้องการสนทนาใช่ไหมอีหนู อ่า เดี๋ยว จะทำอะไรวะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตีบวกอาริคอนนะครับ ยังไม่ได้ตีบวกอาริคอนอาริคอนยังเป็นงี้อยู่เลยครับ อุ๊ย ฮัน โทษโทษ เซลินแดงครับ อ่า แล้วก็ อ๋อ ดี แม่ เดี๋ยวผมไป เอ้ย รู้สึกว่าไอ้นี่อ่ะได้ไหม อ้าว แล้วใครตามกูมาวะเนี่ย ไม่รู้จักครับ ครับ อ่า เดี๋ยวก็ อาริคอนรู้สึกว่าจะ โอ้ย โอ้ย รู้สึกว่าจะไอ้นี่ไม่ได้ ผสมใช้แคสไม่ได้ งืม อึ้ม อ๋อฮะ อ๋อ แต่มันมีไอ้นี่ครับ มีเทคนิคอยู่ ผมจะบอกไปเลยดีกว่า เนี่ย เราต้องหาการ์ด การ์ดที่มันเหมือนไอ้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปผสม อะไรสามสามอะไรเนี่ย ที่มีเลขสามนะครับ ก็ต้องหาอันนี้มั้ง ชิประ ก็ โอ้ย อันนี้ใช่ปะเนี่ย โอ้ย อันนี้ใช้สิบใบเลย ซื้อ คู่มือกับการ์ดมานะครับ เฮ้ย ซื้อการ์ดเดียวได้ปะวะ ซื้อการ์ดเดี๋ยวมันก็ผสมเลยดิ ใช่เปล่าวะ ใช่ปะวะ ไม่รู้วะ ไม่เป็นไรครับ ผสมไปเลยก็ได้ครับ อืมฮะ อ๋อฮะ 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 ไอ้สัตว์มันมีแล้ว ซื้อไงวะ กำโทษ อืม อ๋อ รู้แล้วครับ มันต้อง ให้เพื่อนส่งของขวัญมาครับ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อฮะ เยโดอาริคอนไม่มี เฮ้ย เซ็งจริงไรจริงครับ มันเป็นชุดเซ็ต มันผสมไม่ได้อะนะ ก็ไม่มี ระบบก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากละโอ้ย นะครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับ สิ่งที่จะมารีวิวให้ดูนะครับ ไปเล่นดีกว่า ไปเล่นสักด่านหนึ่ง พังชุดก่อนครับ มันไม่ได้ครับ นี่ครับ ต้องพังตัวเปล่าอย่างนี้ครับ ถึงจะเกียนได้ที่ครับ เป็นไงล่ะ อี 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 นี่ครับ มันไม่ได้ครับ ต้องเล่นลาบครับ มันไม่ได้ครับ มันต้องพางครับ โถ เป็นไงล่ะ พางไม่ โคตร เหมือนคน เหมือนคนเล่นไม่เป็นอ่ะ เออ ก็เล่นสักตานะครับ เดี๋ยวก็เพราะว่าการรีวิวก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็เหมือนเซิร์ฟเถื่อนที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ก็เซิร์ฟนี้รวมสรุปข้อดีก็ไม่มี lag มีได้ ที อาร์ ล้านหนึ่ง cash ใช้ไม่มีวันหมดครับ ศึกนี้ใครจะชนะครับ ไม่รู้นะครับ อนาคตนี้ยาวไกลครับ ผมเป็นคนเล่น Talesrunner ไม่เก่งนะครับ โอ้ย อึ๊บ ไอ้เหี้ย นั่นมันแดดหินไม่ติดวะ อย่างงี้วัยรุ่นเซ็งนะ โอ้ย ไอ้อันเอ้ย เกตเลยครับ ไม่ได้หรอกครับ ช้า ศึกนี้ใครจะชนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับ เกตจ้า โอ้ เกตหมดก่อน ก่อนจะชนครับ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย โห ไม่แดดอ่ะ แดด นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวไปเด้งเกตอีกสองทีครับ ไปนู้นดีกว่า ไอ้เชี่ยแม่งตามกูอะ โทษโทษครับ ไม่ได้หรอกนาย โอ้ นาย นาย นายเร็วมากอะนะ นายเร็วมากอะนาย เดี๋ยวคนหนึ่งครับ เอ้า ไม่ไรเราเล่นตรงนี้ก่อน วิ่งไปดิ วิ่งไป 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 แดด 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 เอ้ย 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 เบียด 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 แดด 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 แดดเกตไม่ติดว่ะ อ่า เกตหมดแล้วอีหนู ไปละ เฮ้ย โอ้โห กรรม ครับ ศึกนี้ผมแพ้ครับ เวลารีวิวอะแพ้ตลอดอะ <laughs> นะครับ เอ่อ ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสาม คูณสองจุดห้า นี่ไม่มีคูณสิบ ไม่มีคูณอะไรเลยครับ ก็ มารีวิวให้ดูแค่นี้แหละนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ